พี่ฟ้าใช่คนนั้นปะ
แม่แม่คนนั้นป้าคนนั้นอะ
ใช่ไหมอ่ะแม่
เออก็น่าจะใช่แหละใช่ปะเนี่ย
แม่แต่หนูว่าใช่นะ
เหรอเออแต่ว่าแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะไม่เจอพี่ฝ้ายมาสองสามปีแล้วอะ
เออแม่ วีแม่
เออแต่ก็น่าจะใช่แหละลองเรียกกันน้ำขิง
พี่ไป
ไป
พี่ไป
เร็วไป
พี่ไป
เฮ้ยทุกคนกลับไปอ่ะได้แม่บุ๊กไปไหม
เออเอาดิน่าเล่นดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาดิ
เออ
ชวนเพื่อนเข้ามาด้วย
พี่อ่ะเล่นเก่งมากเลยอะบุ๊กอ่ะ
ใช่เปล่า
โอ้โม
เออ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงตอนนี้ไงมะละกอโห ลูกใหญ่นะเนี่ยโหลูกไหนดีอะโหลูกนี้ดีกว่าลูกนี้ลูกนี้ เออใช้ได้
เราทำอย่างนี้อ่ะ
เออ แม่เอาอะไรอ่ะ
ป้าไปดูแม่กัน แม่ทำอะไรของแม่
แม่เดี๋ยวของแม่
เออลูกเนี่ยใหญ่สุดและ สองครกน่าจะได้
แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เก็บมะละกออยู่เนี่ยเห็นแม่ตำน้ำพริกอยู่หรือไง
เออแม่ว่าจะเก็บมะละกอไปทำอะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วที่แม่เก็บอ่ะแม่ขอเขาแล้วเหรอ
เออใช่เดี๋ยวแม่ก็โดนจับหรอก
ใช่แม่ระวังนะ
พวกเราเห็นแม่เป็นอะไรเนี่ยขอแล้วและเนี่ยมะละกอแม่เก็บไปอ่ะเย็นเนี่ยจะกินส้มตำวันเนี้ยพี่ฝ้ายมาจากต่างจังหวัดเออเออพวกเราอะนะเตรียมตัวไปรับพี่ฝ้ายกับแม่เลยที่สถานีรถไฟ
เฮ้ยจริงเหรอแม่พี่ฝ้ายจะมาเหรอ
โหไม่ได้เจอพี่ฝ้ายนานมากเลยอ่ะ
ใช่แม่ได้เจอพี่ฝ้ายตั้งสามปี
แม่พี่ฝ้ายนานๆจะมาทีหนูว่าแม่พาพี่ฝ้ายไปกินร้านอาหารดีกว่ามั้ง
ใช่แม่นานๆเขามาทีทำไมไม่หาอะไรอร่อยๆให้เขากินอ่ะแม่
ใช่แม่เนี่ยแถมมันต้องมาเสียเวลานั่งทำอีก
โอ้ยพวกเราเนี่ยนะอยากจะใช้แต่ตังค์กันนะนะออกไปอะมันแพงแล้วเนี่ยลำพังเราสี่คนน่ะก็กี่บาทแล้วแล้วเนี่ยเพิ่มพี่ฝ้ายมาอีกโอ้ยแพงแถมเนี่ยนะมะละกอตำเอง ขอเขาฟรีที่บ้านมีมะเขือมีถั่วฝักยาวมีพริกมีมะนาว มีครบทุกอย่างแล้วแล้วเราจะออกไปกินข้างนอกให้มันเปลืองทำไมพวกเรานี่นะอุ้ยชอบทำให้แม่เปลืองตลอดเลยไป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 ขี้เกียจพูดแล้ว เอ้ารออะไรเร็วๆจะรีบไปรับพี่ฝ้ายโอ้ย จะมาให้พูดเหนื่อยตลอดเลยเนี่ย ข้างนอกให้มันเปลืองตังค์ทำไมของที่บ้านก็มีแค่วันๆนะเอาแต่ใช้ตังค์กันอย่างเดียวเลยพวกเรา อยากจะไม่ค่อยมีใจ
แม่พี่ฝ้ายอยู่ไหนอะ
เออใช่แม่
ไม่รู้อะ
ไหนพี่ฝ้ายอ่ะแม่
แม่ไหนพี่ฝ้ายอ่ะ
ใช่แม่ไม่เห็นมีรถไฟเลยอะ
เมื่อไหร่พี่ฝ้ายจะมาแม่
ใช่แม่
เนี่ยแหละเวลานี้แหละพี่ฝ้ายบอกแม่ว่าใกล้จะถึงแล้วก็น่าจะถึงแล้วนะ
แม่แม่ดูผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดไม่ผิด
เออ
แม่คำนวณเวลาเป๊ะ
ร้อนก็ร้อนเนี่ยเป้ไหนอะแม่ ป้าใช่คนนั้นปะ
ใช่แม่คนนั้นป้าคนนั้นอะ
ใช่ไหมอ่ะแม่
เออก็น่าจะใช่แหละ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
แม่แต่หนูว่าใช่นะ
เหรอเออแต่ว่าแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะไม่เจอพี่ฝ้ายมาสองสามปีแล้วอะ
เออแม่ ปีแม่
เออแต่ก็น่าจะใช่แหละลองเรียกกันน้ำขิง
พี่ฝ้าย
ไป ไป ไป
พี่ฝ้าย
ไป ไป ใช่ฝ้ายเปล่า
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะน้าแพน
อ้าวหวัดดีฝ้ายเด็กๆหวัดดีพี่ฝ้ายแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ฝ้าย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่ได้เจอสองสามปีแน่เป็นไงน้ำขิงจำพี่เขาได้เปล่า
หนูรู้สึกว่าพี่ฝ้ายสวยขึ้นนะเนี่ย
อุ้ย จำไม่ได้เลยอ่ะใครอ่ะ
ใช่ เหมือนมีเขาสูงขึ้นด้วยแม่
เออใช่ใช่
ฝ้ายหูยนะไม่ได้เจอฝ้ายสองสามปีอะฝ้ายโตเป็นสาวเลยอะสูงขึ้นตั้งเยอะแน่โอ้ ฝ้าย ฝ้ายบอกว่ามาอาทิตย์หนึ่งแล้วทำไมกระเป๋าใบมันใหญ่ขนาดเนี้ยสรุปแล้วฝ้ายจะมากี่วันเนี่ย
อ๋อ หนูมาอยู่อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ แต่ที่กระเป๋าใหญ่เพราะว่าแม่หนูอะฝากของมาให้น้าแพนด้วย
โอ้ยน้าก็ตกใจหมดแล้วไปนึกว่ามาอยู่หลายวันแต่มันมีของฝากใช่ปะ
แหมแม่พอเป็นของฝากอะเปลี่ยนเสียงเลยนะ
แม่
ใช่นิสัยไม่ออกเลยเนี่ย
ใช่งกออกเล้ย
โอ
คลิปลุกหน่อยแม่
อ่ะไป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 กลับบ้านกลับบ้านลูกไป
ไปเลย
ไปแม่
ไปไปไป
พี่ฝ้าย
หนูถือให้มา
เร็ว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 
นะพี่ฝ้ายเป็นไงบ้างอะ
เออใช่พี่ป้าอยู่บ้านเป็นไงบ้างอ่ะ
เจอกันนานเลยอะ
อ่าเข้ามา ฝ้ายห้องเนี้ยน้าเตรียมไว้ให้แล้วนอนห้องนี้ละกัน
ค่ะ
เออฝ้ายนอนห้องเนี้ยมันไม่ค่อยร้อนหรอก แอร์ไม่ต้องเปิดนะ มันเปลือง
ค่ะ แม่ก็เป็นเงี้ย
อยู่ไปเดี๋ยวก็ชิน
อืมใช่
<laughs> ซุบซิบอะไรกัน เออฝ้ายแล้วมาเนี่ยแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะเอามาเปล่า
เออพอดีหนูลืมซื้อมาค่ะ พอดีรีบออกจากบ้าน
เออ แล้วก็มาเปลืองของน้าอีกเออเดี๋ยวน้าจะพาลงไปดูว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนแล้วใช้อะไรได้บ้าง เออฝ้าย ว่าแต่ของฝากของน้าอยู่ไหนอะ
หึ ทีเนี้ยรีบไปนะแม่
อืมชอบจริงๆเลยนะของฟรีเนี่ย
ใช่แม่ชอบจริงๆเลยนะของฟรีอ่ะ
แล้วใครไม่ชอบของฟรีตังค์ไม่ต้องเสียพูดมากไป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  มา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 ดูว่าห้องน้ำมีอะไร นี่ สบู่อาบน้ำฝ้าย ใช้หยดเดียวนะ หยดหนึ่งอะเท่ากับเม็ดถั่วเขียวไม่ต้องใช้เยอะ นี่ยาสระผมครีมนวดยาสีฟันน้าบอกไว้ก่อนเลยนะใช้อะ น้อยๆปกติน้าสี่คนน่ะใช้กันได้อะหลายเดือนเลยเนี่ยถ้าเรามาเราอย่าใช้เปลืองนะ
ค่ะ
แม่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 เลิกโชว์ความโม้กันแล้วพวกเราหิวเนี่ย
เนี่ยพวกเราไม่ได้กินส้มตำฝีมือแม่มานานแล้วนะ
ใช่แม่พี่ฝ้ายวันเนี้ยเดี๋ยวแม่จะทำส้มตำให้กินนะแม่
เนี่ยแม่ทำเลยนะ
นะ แม่หิว
เนี่ย
ไส้จะขาด
โคตรหิวนะ
แล้ว
แล้วเนี่ย
นะ
แม่
แน่อยากกินส้มตำฝีมือแม่แล้วใช่ไหมเออได้ได้ได้เดี๋ยวแม่จัดให้
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. This forever. Huh. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N. Huh. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speeches trying to air a grievance. But his lines are overhead. Better check the air for clearance. Call the tower. This is ours. Clear the heat, the air apparent. Uh-huh. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. Huh. All the more times have been severed. I'm raising the bar. You could go ahead and measure. Yeah. Think about time for a toast. Yeah. Time that we welcome to go. Yeah. Y'all were just leaving. I think about time that somebody go get them they coat.
I got all that anthem, come back in what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gon' die, yeah.
เสร็จเรียบร้อย
I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive.
เนี่ยพี่ฝ้ายแม่ตำส้มตำอร่อยมากเลยนะ แต่แม่ไม่ค่อยชอบตำให้พวกเรากินอ่ะ
ใช่ใช่ตอนเด็กๆอ่ะน้าแพนตำส้มตำให้พี่กินอร่อยมากเลยนะ
อืมที่เราไม่ได้กินนะก็เพราะว่าแม่ชอบบอกว่ามะละกอมันแพงอะเราไม่ได้กิน
ใช่ที่วันนี้ได้กินอ่ะ ก็เพราะว่าแม่ไปขอเขามา
อ้าวอ้าวอ้าวส้มตำมาแล้
อุ้ยมาแล้วโอ้ยน่ากินอ่ะ
ว เอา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 เด็กๆรออะไรกันล่ะลูกกินสิครับ
ขอนี่สองขอสอง
หืมอร่อยอ่ะนะแพน
อืมอร่อยอ่ะแม่
อืมแม่อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
อือหือฝีมือแม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ อือหือ
มันก็แน่อยู่แล้วถ้าฝีมือแม่ไม่อร่อยแล้วใครจะทำอร่อยมามามาแม่กินด้วยโอ้ยของอย่างนี้อืม
หืม
อืมอ่ะกินไปเลยนะเต็มที่มือเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะมะละกอแม่เก็บมาฟรีเดี๋ยวให้น้ำหน่อยแม่ไปขอเขาอีก
โอ้โหแม่
อร่อยไหมป้าย
อร่อยค่ะน้าแพน
กินเยอะๆกินเยอะ